มีคำถามที่น่าสนใจนะคำถามสั้นมากเลยอาจารย์แต่ว่าต้องอธิบายยาว
ครับ
<laughs> การทำฮัจญ์กับการบริจาคเงินอย่างไหนดีกว่ากัน
โอ้
สั้นนะ
นะฮะ น่าสนใจคำนี้ นะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮ์อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เอ่อ ไม่รู้ว่าคนที่ถามเนี่ยฮัจญ์นี่เป็นฮัจญ์ฟัรดูหรือเปล่า อันนี้คือฮัจญ์ที่เป็นฟัรดูหรือไม่
อืม ต้องแยกก่อนนะ
เพราะ ถ้าเป็นฮัจญ์ที่เป็นมันมีสองอย่างพี่น้องอย่างแรก ฮัจญ์ สำหรับท่าน
อืม
คือฮัจญ์ที่เป็นฟัรดู
ครับ
แปลว่าท่านยังไม่ได้ไปทำฮัจญ์เลย
อืม
และท่านอยู่ในบุคคลที่ครบเงื่อนไขที่จำเป็นต้องไปเดี๋ยวผมจะอธิบาย
ครับ
เอากรณีนี้ก่อนว่า ถ้าคำถามนี้หมายถึงท่านเป็นคนที่จำเป็นต้องไปฮัจญ์
อืม
แล้ว ท่านถามว่าไปทำฮัจญ์ กับการบริจาค บริจาคให้โรงเรียนให้มัสยิดให้คนยากคนจน
อืม
สองอย่างเนี่ย อันไหนดีกว่ากัน
ครับ
นี่คือข้อที่หนึ่งข้อที่สอง ฮัจญ์ เป็นฮัจญ์สุนัตสำหรับท่าน
อืม
และการบริจาค ก็ถือว่าเป็นการบริจาคที่บริจาคก็คือไม่ใช่ไม่ใช่สกาดอยู่แล้ว
ครับ
แปลว่าเป็นทานที่เป็นสุนนะที่เป็นสุนัต
อืม
ทั้งสองอย่างเนี่ย ประการที่หนึ่ง ฮัจญ์ดีกว่าหรือบริจาคดีกว่า ในในเขาเรียกในในในรูปแบบที่สอง ฮัจญ์ดีกว่าหรือบริจาคดีกว่า
อืม
มันสองอย่างนะอ่ะพี่น้องฟังต่อจากนี้เดี๋ยวจะได้คำตอบ
สองอย่าง
เอาอย่างแรกก่อน ซะฮบะจุมฮูรุอะฮลิลอิลมีผมอ่านให้ฟังเลย จุมฮูรแปลว่าปวงปราชญ์ส่วนใหญ่นั้นได้มีทัศนะว่า พี่น้องเวลาทัศนะของผู้ผู้รู้เนี่ยพี่น้องอย่าเข้าใจว่าเขาเอาความคิดอย่างเดียวนะ
ยุมฮูดนี่คือแบบ
มัน อ่ามันคือฐานจากตัวบทหลักฐาน
อืม
แต่เวลาพูดอย่างนี้เนี่ยให้เข้าใจว่าเอ่อเขาวิเคราะห์จากตัวบทแล้วมีแนวทางดังต่อไปนี้อ่าเพราะซะฮาบะแปลว่าทาง
อืม
นะแปลว่าแนวทาง อิลาอันนัลฮัจญ์ ว่าแท้จริงฮัจญ์นั้น วาญิบุนอะลัลฟาวริอะลากุลลิมุสตะตีอินโอ้โห ฮัจญ์เป็นวาญิบ อย่างเร่งด่วน
อืม
แปลว่าเป็นวาญิบทันที
ครับ
สำหรับบุคคลที่มีความสามารถจะเดินทางไปได้
อืม
เป็นวาญิบทันที แปลว่าปีนี้เนี่ย สมมติปีนี้เป็นปีที่เรา อยู่ในความหมายมุสตะเตีย
พร้อมทุกอย่าง
พร้อมแล้ว
อืม
พร้อมในการเดินทาง คำว่าพร้อมเดินทางนี่ประกอบไปด้วยสุขภาพแข็งแรงมีสตังค์การเดินทางปกติ
ครับ
ไม่อันตรายอะไรอันนี้คือมุสตะเตีย
อืม
แปลว่าวาญิบได้เข้ามาสู่ตัวท่านทันที
อืม
บางคนบอกเออ อาจารย์รอรอให้มันช่วง เข้าสู่ฤดูหนาวก่อนได้ไหม
รอไปสักสองปีไง
อ่าแล้วเดี๋ยวค่อยไปเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันร้อน
มันร้อน อืม
อย่าลืมนะ
อันนี้เข้าวาญิบไปแล้วนะ
เมื่อวาญิบแล้วและเป็นวาญิบทันทีเนี่ย แปลว่าทุกการล่าช้าคือความผิด
อืม
เข้าใจไหม
ประวิงเวลาไว้ไม่ได้
ไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ว่าในปีหน้าเราจะมีลมหายใจอยู่หรือเปล่า แล้วการประวิงเวลาการล่าช้าโดยไม่มีไม่ใช่เหตุจำเป็นทางศาสนา
ครับ
ถือว่า ทุกวันเวลาที่ล่าช้ามันคือความผิด
อืม
มันคือความผิด ฉะนั้น เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย ถ้าฮัจญ์ของท่านเป็นฮัจญ์วาญิบ ผมว่าท่านได้คำตอบเลย ท่านจะบอกเฮ้ยไม่เป็นไร คราวนี้ ยังไม่อยากไปก่อน
อืม
เอาทำความดีแลกเปลี่ยนคือบริจาคแล้วกัน
ครับ
แลกกันไม่ได้บริจาคเป็นสุนัตฮะ
อืม
แต่ฮัจญ์เป็นวาญิบ แปลว่าวาญิบจะต้อง
เป็นหนึ่งในรุกลด้วยอืม
วาญิบต้องมาก่อน
ใช่สุนัต
สุนัต ฉะนั้นถ้าเป็นฮัจญ์วาญิบ แปลว่ามันคือวาญิบทันที มันคือฟัรดูทันที
อืม
มันคือสิ่งที่จำเป็นต้องทำทันที นั่นแปลว่าเมื่อถึงเวลาที่ท่านจะต้องไปแล้วท่านไม่มีเหตุทางศาสนา เรียกว่าไม่มีอุซร
อืม
ประวิงเวลาไว้ แต่แต่ไปเที่ยวได้ไหมไปเที่ยวได้
ครับ
ไปเที่ยวประเทศนั้นไปเที่ยวประเทศนี้แต่เวลาจะไปฮัจญ์แบบโอ้
อืมอืม มันร้อน
เขาว่ากันว่ามันร้อนมันนอนลำบากมันกินยาก
มีนาห้องน้ำไม่ดี
ต้อง เข้าห้องน้ำรอ อันนั้นไม่ถือเป็นอุซร
<laughs> ไม่เกี่ยวอะไรครับเป็นเหตุผล
เหตุผลเหล่านี้ไม่ถือเป็นอุซรทางศาสนา เพราะ เวลาไปเราก็ต้องเจอเจอสภาพแบบนี้แหละ
เขาก็โดนทดสอบเหมือนกันหมดเลย
ถูกต้อง
อืม
แต่ปัญหามันคือว่าการล่าช้ามันคือความผิดไง มันคือความผิด
อืม
ผมถึงบอกว่าคำถามนี้ดีมาก
ครับ
คำถามนี้ดีมากฉะนั้นให้ท่านเข้าใจนะว่ายุมฮูรอะห์ลิลอิลมี บรรดาส่วนใหญ่ของปวงปราชญ์ได้มีแนวทางตรงกันว่าอันนัลฮัจญ์วาญิบุนอะลัลฟารอะลากุลลิมุสตตีอินฮัจญ์ถือว่าเป็นวาญิบ ทันทีอะลัลฟารแปลว่าเร่งด่วน
อืม
สำหรับบุคคลที่มีความสามารถ เขาบอกว่าอิบนุกุดามะห์ได้กล่าวไว้ในหนังสือมุกนี มันวาญะบะอะลัยฮิลฮัจญุ วะอัมกะนะฮูฟิอลุ วะญะบะอะลัยฮิอะลัลฟาร วะลัมยะยุซละฮูตะคีรุนี่อันนี้ชัดเจนนะ ใครก็ตามที่ฮัจญ์ได้วาญิบบนเขาแล้ว และเขาสามารถปฏิบัติได้
ครับ
จำเป็นที่เขาต้องปฏิบัติทันทีคำว่าทันทีคือในปีนั้นอะลัลฟาร
อืม
วะลัมยะยุซละฮูตะคีรุ ไม่อนุญาตสำหรับเขาให้ล่าช้ารีรอ
อืม
ไม่อนุญาต วะบิฮิกอละอบูฮะนีฟะวะมาลิกลิกอลิฮิลิกอลิลลาฮิตะอาลาอันนี้ก็เป็นทัศนะที่สอดคล้องกับอบูฮะนีฟะและอิหม่ามมาลิก โดยเอาหลักฐานวะลิลลาฮิอะลันนาสฮิจญุลบัยต์มานิสตะตออะอิลัยฮิซะบีลา
อืม
หลักฐานนี้เลย
ครับ
หลักฐานที่บอกว่าสิทธิ ของอัลลอฮ์ที่มีเหนือต่อบ่าวต่อมนุษย์เนี่ย นะสำหรับอัลลอฮ์แล้วเนี่ยสิทธิที่มีอยู่บน ผู้คนอยู่บนมนุษย์อยู่บนผู้ศรัทธาเนี่ยคืออะไร ฮิจญุลบัยต์
อืม
คือการไป ทำฮัจญ์ มานิสตะตออะอิลัยฮิซะบีลาสำหรับใคร สำหรับบุคคลที่มีความสามารถจะเดินทางไปได้
อืม
นั่นแปลว่าอะไรครับแปลว่า วะลิลลาฮิอะลันนาสเห็นไหม มันเป็นความจำเป็นสำหรับมนุษย์ที่ต้องปฏิบัติต่ออัลลอฮ์ก็คือการไปทำฮัจญ์ณบัยตุลลาฮิลฮารอม สำหรับบุคคลที่มีความสามารถ
อืม ครับ
เขาอายะนี้มา เขาบอกว่าอิสติตออะ ไอ้คำว่ามานิสตะตออะ
อืม
คือมีความสามารถนี้คืออะไรครับ อัลกุดเราะห์บะดานียะห์วัลมาลียะห์
อืม
คือความสามารถทางด้านร่างกายและความสามารถทางด้านทรัพย์
ครับ
หมายถึงอย่างนี้ ทีนี้ เวลาเราไปทำฮัจญ์เนี่ย เราจะต้อง เสียเขาเรียกว่าเราจะต้องทุ่มเทสองอย่าง และอันนี้คือสิ่งที่ฮัจญ์ หรืออุมเราะห์ก็ตาม จะประเสริฐกว่าในการซอดาเกาะห์
อืม
อันนี้ในกรณีที่เป็นวาญิบกันนะเพราะหนึ่งมันคือการทำอิบาดะห์ทางร่างกาย
ครับ อืม
และจะต้องใช้ทรัพย์สิน
ครับ
มันมีสองอย่างอยู่ด้วยกันมันมีบาดานียะห์กับมาลียะห์
อืม
ส่วนซอดาเกาะห์เนี่ยมันเป็นอิบาดะห์ที่เป็นมาลียะห์อย่างเดียว
ครับ
มันเป็นการการทำในด้านทรัพย์สินอย่างเดียว
อืม
ไม่ได้บอกว่าการซอดาเกาะห์ไม่ดีนะอันนี้คนละเรื่องนะ
ครับ
ซอดาเกาะห์เนี่ยดีอยู่แล้วแต่เวลาท่านถามว่าฮัจญ์กับการบริจาคนะอันไหนดีกว่ากันเนี่ยผมเลยตั้งหลักให้ท่านก่อนไง
อืม
เพราะประเด็นเหล่านี้มันต้องแยกประเด็นก่อน
แยกหน่อย ครับ
ว่าในกรณีที่ถ้าฮัจญ์เป็นวาญิบ คำตอบชัดเจนเลยว่าฮัจญ์
ฮัจญ์
จะต้องดีกว่าสำหรับท่านในการซอดาเกาะห์ในการบริจาค
อืม
เพราะฮัจญ์สำหรับท่านเป็นวาญิบ และการล่าช้าในการปฏิบัติวาญิบถือเป็นความผิด
อืม
ถือเป็นความผิด
อันนี้อันนี้เป็นวาญิบก่อนอ่าครับ
ถูกต้อง ทีนี้ ไอ้คำว่า วาญิบเข้ามาแล้วบางคนก็มานั่งนึกว่าเอ๊ะมันหมายถึงอะไร คำอธิบายเขาก็เลยบอกว่าไอ้คำว่าอิสตอตออาอิลัยฮิซาบีลาเนี่ยมันหมายถึงกุดเราะห์ที่เป็นบาดานียะห์กับมาลียะห์คือความสามารถทางด้านร่างกาย
อืม
และความสามารถทางด้านทรัพย์สิน
อืม อย่างเช่นเรา
สองอย่าง
ถือศีลอดร่างกายอย่างเดียว
ครับ
เป็นอิบาดะห์ที่ใช้ร่างกายละหมาดก็ร่างกาย
ร่างกาย
อืม
เห็นไหม
อันนี้มันมันแยกออกเลยนะ
อ่าแต่ฮัจญ์มันไม่มีตังก็ไปไม่ได้
ร่าง ใช่
ใช่ไหมล่ะและในขณะเดียวกันต้องใช้ร่างกาย
ใช่ อืม
โอ้ฮัจญ์นี่ใครบอกไม่ใช้ร่างกายเนี่ยลองไปดู ลองไปดูแล้วก็จะรู้เลยว่าแค่หกวันที่เราอยู่ที่มีนาอาราฟามุสลิฟาเนี่ย
อืม
เราต้องมีความพร้อมทางร่างกายยังไง
ช่วงเข้มข้นในพิธีฮัจญ์นะ
ใช่ครับ
คือที่ที่พี่น้องบอกไปสามสิบวันสี่สิบวันจริงๆแล้วมันมีช่วงเวลาที่เป็นช่วงฮัจญ์จริงๆเนี่ย
ช่วงพิธีการ
พิธีการกันนะหกวันเนี่ยใช้ร่างกาย
ช่วงพิธีการ
เต็มที่เลย
แต่เชื่อไหม นี่คือนี่คืออำนาจของอัลลอฮฺตะอาลา คนที่ไปแบบ แบบ แบบป่วยไปอ่ะ
อืม
ไปแบบเออไม่รู้ว่าจะไหวไหมจะรอดแต่ว่าอยากไป
สังงองสังแง่ง
เชื่อไหมว่า มีบางคนเจตตั้งใจไปเลยว่าฉันอยากจะไปตายที่นั่น
อืม
ไปถึงแข็งแรง ไอคนที่ไปแบบแข็งแรงเนี่ยสามวันดีสี่วันไข้ เนี่ยมันกลับตาลปัตรกันอย่างเงี้ยซึ่ง
เหมือนตอนพาผมไปอุมเราะห์น่ะใส่ไปต้องไปเข็นรถให้มะกลายเป็นได้ฉายาโตเฮลมาเฉยเลยเดินไปทุกวันแข็งแรง
อ่า แข็งแรงเลย ผมได้ประสบการณ์ผมเลยมีมีพี่ชายกับพี่สะใภ้ไป อยู่บ้านเนี่ยเดินไม่ไหวแย่
อืม
เดินไม่ไหวเดินเจ็บเข่าอ่าเอ่อนี่ด้วย
บังอะนะ อืมไปถึงนู่น
พอไปนู่นเนี่ยเดินจากที่พักไปฮารอมไปละหมาดห้าเวลา กินได้นอนหลับไปได้เขาบอกแปลกใจมากเลย
happy เลย
อยู่บ้านเนี่ย เดี๋ยวไข้เดี๋ยวไม่ไหวต้องนั่งละหมาด พอไปที่นั่นเนี่ยก็นั่งละหมาดแล้วแต่ว่า มันดูกระฉับกระเฉง ดู ได้เวลาแล้วที่นั่นจะสังเกตว่า เราพักน้อย
อืม
เหตุเพราะว่าเราต้องไปล่วงเวลา อยู่บ้านเรานี่อาซานติดหูแล้วยังไม่เป็นไรเลย แต่นั่นเนี่ยต้องไปก่อนอย่างหนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย
ต้องไปก่อน อืม
แล้วแล้วคิดดูสิว่าต้องเตรียมตัวอย่างละหนึ่งชั่วโมงอย่างชั่วโมงวันหนึ่งเตรียมตัวก่อนห้าชั่วโมงอ่ะ
ละหมาดอย่างเดียว
ใช่แล้วจะดูเหมือนชีวิตที่นั่นสารวนอยู่กับการทำอิบาดะห์เพราะเราต้องเตรียมตัวเตรียมตัวก่อนที่จะออกทุกคนกระตือรือร้นหมดในห้องนี่ไม่มีใครอยู่แล้วได้เวลาบางทีในซูโบฮ์นี่เขามีอาซานสองครั้งอาซานครั้งที่หนึ่งปุ๊บเนี่ยกระเด้งขึ้นแล้ว
อืม ใช่ พึบหมดแล้ว
เพราะเดี๋ยวไปไม่ทัน ฉะนั้นผมอยากจะเรียนกับท่านว่า อย่าประวิงเวลา อย่าอย่าคิดว่าไม่เป็นไรหรอกยังไม่จำเป็น อย่าลืมนะหนึ่งในคนที่เห็นตรงกับทัศนะนี่คืออิหม่ามอบูฮานีฟะห์นะ
อืม
ที่ผมพยายาม จี้อบูฮานีฟะห์เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าหลายคนเนี่ย ก็จะยึดว่าต้องเอาต้องมัซฮับฮานาฟี
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าถ้าเอาแนวทางนี้เนี่ยไปดูว่าท่านบอกว่าจำเป็นต้องไปโดยเร็ว ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องการจะบอกว่า เวลาถึงเวลาเนี่ย คือถ้าเรามีความพร้อมพี่น้องครับ จะสังเกตไหม เวลาเกิดเหตุการณ์โควิดเนี่ย
อืมมันทำให้คิดเลยนะ
หลายคนจะกลับมาคิดว่าไอตอนที่มีโอกาสไปเนี่ยทำไมถึงไม่ยอมไป
อืม
หลายคนจะมานึกเสียดายสังเกตไหม
ใช่
บางคนมานึกโอ้โหอาจารย์ฉันเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมีโอกาสไปเยอะเลย พอวันนี้เนี่ย มันโลกปิดหมด ไม่มีโอกาสไปได้เลยเนี่ยนั่งดูทีวีแบบ
นั่งดูแต่ในจอ
บางคนนั่งถ้าเกิดว่าเขาเปิดให้ไปเลยฉันจะไปกลุ่มแรกเลย
จะไปเดี๋ยวนั้นเลยอืม ใช่
อย่าให้เกิดอาการนี้ คือในขณะที่เรายังแข็งแรงดี แน่นอนที่สุดว่าบางคนอาจจะไม่ได้ไม่ได้แข็งแรง ครบถ้วนเหมือนกับทุกคนแต่ ถ้าท่านมีความสามารถที่สำคัญคือใจ
อืม
ถ้าใจท่านมันแข็งแกร่งนะผมเจอกับฮุจญาตหลายคนละ ไปเนี่ยใจนำร่างอ่ะ คือใจน่ะนำร่างกายคือใจแข็งแกร่งมากในที่สุดเขาผ่านมันไปได้อย่างดีงาม
อืม
เชื่อไหมคราวที่แล้วไปกับไปด้วยกันไปทริปด้วยกัน ต้องมีทุกครั้งที่นอนต้องมีเครื่องหายใจ
โอ้
ต้องมีเครื่องในการหายใจไม่งั้นหัวใจจะหยุดเต้น
อืม
หมอสั่งไม่ให้ไป หมอสั่งว่าไม่ให้ไปแต่เขาบอกว่าถ้าเขาไม่ไปปีนี้ เขาอาจจะไม่มีโอกาสไปด้วยเขามีความพร้อมทุกอย่าง
ไม่รู้จะได้ไปแล้วอืม
ถ้าดูร่างกายเนี่ยเขาอาจจะยังไม่พร้อมแต่เขาบอกว่าเขามีความพร้อมในการจะเดินทาง ขอไปได้ไหม
ใจล้วน
ทางบริษัทบอกว่าไปได้ นะไปได้ ไปแล้ว อัลลอฮ์ให้ พอไปถึงที่นั่น เขาไปอยู่ห้องไหนก็ตาม เราก็จะบอกสมาชิกในห้องว่าช่วยดูคนนี้ด้วยนะ
ๆอืม
เพราะว่าเขามีภาวะอย่างนี้ ช่วยกันนะเราเดินทางมาด้วยกัน เขาได้มิตรที่ดีได้เพื่อนแท้เขาได้คนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ดูแลอย่างดี
แต่เป็นคนดูแลอย่างดี
อืม
คอยดูแลนอนแล้วเนี่ยถ้ามันนิ่งกันไปก็ปลุก
<chuckles>
เพราะมันจะได้
อืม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 
จะได้ได้ได้ มันจะเขาเรียกว่ามันจะมันจะ หายใจอีกทีหนึ่ง
ครับ
ตอนอยู่ที่มีนาสภาพมีนาที่ว่าแย่นอนข้างๆเครื่องนี่โอ้โหจอเบอเร่อเลย เอาไปด้วยเครื่องตั้งไว้ให้มัน
อืม
แล้วยานี่เป็นถุงอย่างนี้เป็นกระสอบนี่ เตรียมไปทั้งตัวเองทั้งคนอื่นด้วย หัวใจเขา เขาอยากจะไปแล้วเขาทุกครั้งเขาเจอหน้าผม อาจารย์ พาผมกลับด้วยนะ
<chuckles>
ผมบอกว่าอยู่ที่อัลลอฮ์
อืม
ขออัลลอฮ์เยอะๆไม่มีอำนาจใดนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา กลับมาแข็งแรงดี
อัลลอฮ์
จนกระทั่งหมอบอกไปทำอะไรมาทำไม ทำไมแข็งแรงกว่าตอนที่ที่คุณอยู่ที่นี่
ก็ที่หมอบอกว่าไม่ต้องไปนั่นแหละ
นี่ไง เราถึงบอกไงว่าบางทีเราอ่ะอย่าไปรู้สึกว่าไม่ไหวแย่ไม่ไปดีกว่า พอไปถึงตรงนั้นนะอย่าลืมนะผู้ช่วยเหลือที่แท้จริงคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ใกล้ด้วย
ฮะ
ยิ่งกว่าใกล้อีก
ใช่ผมก็เลยบอกว่าเนี่ยนี่คือนี่คือสิ่งที่กำลังจะสะท้อนให้พี่น้องฟังนะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยท่านมีความพร้อมทางร่างกายมีพร้อมทางด้านทรัพย์ อย่าประวิงเวลา ท่านไปเถอะถึงแม้ว่าจะบางคนบอกเอ้ยฉันยังไม่คือไม่มีใครที่ไม่มีโรคเลยหรอก
อืม
ทุกคนก็มีไปคนละหน่อย ใช่ไหมล่ะทีนี้ประเด็นก็คือว่าเราก็ต้องรู้จักบริหารเวลารู้จักตัวเองทำยังไงจะให้ ทานอาหารได้นอนหลับก็เตรียมอะไรที่เราสามารถจะไปเพราะว่า นี่คือนี่คือภาระหน้าที่ นี่คือสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตของเราที่เราจำเป็นต้องไปถามซิว่าลองถามตัวเองว่าทำไมเราไปที่อื่นได้ทั่วโลกอะ
อืม
ประเทศนั้นประเทศนี้ไปทุกเราไปได้เราบอกให้ผลว่าเอ้ยมันมันสบายกว่ากัน
ครับ
ผมก็เลยบอกว่า ให้เรา ให้เราแยกให้ออกข้อที่สอง ในกรณีที่ มันเป็นตะตาวะทั้งคู่
อืม
อันนี้ผมไม่ได้ตอบเองนะ
ฮัจญ์เป็นสุนัต
อ่าในอิคติยารอตของตัยมียะห์เนี่ย เขาว่าอัมมาอิซากานะกิลาฮุมาตะตาวันฟัลฮัจญุอัฟดอล ถึงแม้ว่าจะเท่ากันก็ตามสถานะเป็นตะตาวะทั้งคู่
อืม
ฮัจญ์ก็ต้องดีกว่า เพราะมันเป็นอิบาดะห์ที่เป็นบาดานียะห์และมาลียะห์เป็นอิบาดะห์ที่เป็นอิบาดะห์ทั้งร่างกายและอิบาดะห์ทั้งทรัพย์สิน
อืม ครับ ผมถามเพิ่มได้ไหมอาจารย์
ได้
เอ่ออันเนี้ยฮัจญ์สุนัตเจ้าตัวไปเอง
ครับ
แต่ถ้าเจ้าตัวไม่ไปแล้ว ออกค่าใช้จ่ายให้คนอื่นไป ที่เป็นฟัดดูของเขา คือออกตังค์ให้เมื่ออาจารย์ออกตังค์ให้ผมผมไม่เคยไปทำฮัจญ์เงี้ยแต่ว่าอาจารย์เป็นคนออกตังค์ให้
ครับ อ่า ครับ
ความดีจะถึงคนที่ให้ด้วยไหม
ให้ ได้ผลบุญในการให้
แต่ อ่ะแต่ว่าคนที่ไปทำเนี่ยเป็นฟัดดู
ฟัดู
กับการบริจาคอันไหนดีกว่ากัน
หมายถึงหมายถึงว่าอันนี้คือบริจาคเหมือนกันนะ
ใช่ใช่บริจาคเหมือนกันไง
อันนี้คือบริจาคในการที่จะให้คนคนหนึ่งไปทำฮัจญ์
ครับ
กับบริจาคไปในทางอื่นที่ไม่ใช่ให้คนไปทำฮัจญ์
อืม
อย่าลืมว่าถ้าเกิดว่าคนคนนี้เป็นคนที่ เขาไม่เคยไปเลย
ไม่เคยไปเลย
แน่นอนที่สุดการทำอย่างเนี้ยย่อมประเสริฐกว่า
ก็จะย้อนกลับไปอื
ถูกต้อง
ม
เข้าใจไหมอ่าแต่มันคือซอดาเกาะห์ทั้งคู่นะ
ครับ อ่าสะดาเคาะห์ทั้งคู่
ผู้ที่ทำเนี่ยมันคือซอดาเกาะห์ทั้งคู่ทั้งสองทางทั้งสองทาง
อืม